คุณหมอครับผมอยากรู้แล้วว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างเพราะผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมกลัวว่าจะมีส่วนประกอบบางอย่างที่มีผลกระทบต่ออะไรการใช้ชีวิตของผมเนี่ยอยากรู้ว่าส่วนประกอบนี้มีอะไรบ้างแล้วทำไมโรงพยาบาลอันดับหนึ่งทางเวชภัณฑ์เนี่ยอย่างแบบยันฮีถึงได้เลือกส่วนประกอบแบบนี้ครับ
อืม ได้ครับก็อย่างที่บอกไปสามคอนเซปต์สามปิดจบวงจรนะครับสามปัญหาก็คือเราก็จะได้สารสกัดที่คัดเลือกมาแล้วแหละเพราะว่าเราเอาจะเอาจุดเด่นจุดดีของทั้งสามสารสกัดนะครับมารวมเป็น
ครับ
three in one เลยในขวดนี้นะครับตัวแรกก็คือเพนตาวิตินครับส่วนมากเนี่ยก็ใช้เราจะใช้เพนตาวิตินนะครับในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
ครับ
cosmetic ประเภทเอ่อ hair care นะครับหรือว่าบำรุงเส้นผมนะครับเพนตาวิตินตัวนี้ครับก็จะมอบความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะบริเวณเส้นผมนะครับแล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมด้วยเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะมีความชุ่มชื้นเนี่ยมีข้อดียังไงครับก็คือว่าลองลองคิดสภาพดูครับถ้าผมเราหรือหนังศีรษะเราเนี่ยแห้งเป็นระยะเวลานานนะครับ
อืม อืม รังแค
เป็นรังแค
รังแคถูกต้องครับ
ผมร่วงเป็นต้นเหตุของหัวล้านผมร่วงอย่างเงี้ย
ถูกครับเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งมวลเลยดีกว่าครับ
ใช่ทั้งมาปัญหาทั้งมวลค่ะ
ครับผมเพนตาวิตินเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในใน pain point ข้อนี้นะครับตัวต่อมาครับก็คือสารสกัดตัวพระเอกของเราฮะสารสกัดหญ้าหางม้าครับหรือ
อืม ครับ
Horsetail Extract ครับ พี พีเอพี่หนุ่ยครับ
นี่แหละ อันนี้ย่าหางมารู้สึกว่าของไทยแน่เลยจากไหนครับเนี่ย
อืม จริงๆเขามาจากอินเดียครับแหล่งกำเนิดก็คือที่ประเทศอินเดียนักวิจัยทั่วโลกเนี่ยก็มักจะหยิบเจ้าหญ้าหางม้าเนี่ยนะครับหรือว่า Horsetail Extract เนี่ยมาทำการวิจัยมาทำการทดลองเพื่อออกฤทธิ์อย่างไรทำไมถึงผู้ที่ใช้งานเป็นระยะเวลาต่อเนื่องครับถึงสามารถลดปัญหาเส้นผมได้อย่างเป็นที่สังเกตได้ชัดนะครับก็หญ้าหางม้านี่เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติดังนี้ครับก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นครับเพิ่มอิลาสตินให้แก่เส้นผมนะครับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เคราตินแก่เส้นผมครับพี่เอพี่หนุ่ยครับตัวสุดท้ายครับ
อืม อ๋อ ตัวสุดท้ายอ่ะอยากรู้แล้ว
อ่าตัวสุดท้ายนั่นคือเปปไทด์ครับเปปไทด์ชนิดไหนเราเลือกใช้ copper tripeptide นะครับเป็นเปปไทด์เนี่ยที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบครับพี่หนุ่ยพี่เอ
อ่า
ค่ะ
เด็ด
ครับซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาเก่งด้านไหนเขาเก่งด้านที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นให้
ค่ะ
growth factor ทั้งสี่ชนิดนะครับที่มันอยู่ในผมแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะครับ growth factor ที่มีคุณสมบัติในการสร้างเคราตินให้แก่เส้นผมฮะเคราตินเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญของเส้นผมนะครับเมื่อถูก copper tripeptide ครับกระตุ้นสร้างปุ๊บเส้นผมของเราก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ